มันคือตัวอะไรทำไมมันมีไฟอ่ะ
คือตัวอะไรล่ะ แต่ก็สวยดีนะครับ เอาไปแปะฝาผนังร้านมือสองญี่ปุ่นนะฮะเราก็จะเจอของแบบนี้แหละที่บดหมู เจ้าของร้านด่ากูแน่เลยอะไรนี่20 บาทอ๋อเป็นตะเกียบ ขวดน้ำหอม สไตล์วินเทจโบราณ ชามใส่น้ำซุปนะโอ้โหอันนี้สวยว่ะเฮ้ย นาฬิกาอะไรไม่รู้ขอสำรวจนิดนึงว่ามันเป็นนาฬิกาอะไรเฮ้ยเหล็กไม่ดูดด้วยสุ่มออกไปนี่เป็นเงินแท้ทำยังไงเนี่ย นี่อันนี้เป็นชุด พริกป่นพริกเกลือเป็นกิโลญี่ปุ่นส่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ร้านโกดังมือสองญี่ปุ่นตรงนี้นะฮะผมก็ค้นหาข้อมูลนะครับบน Google นะครับผมก็มากับลูกสาวนะวันนี้นะครับพาลูกสาวมาทัวร์โกดังมือสองญี่ปุ่นนะครับสิ่งที่พวกเรา จะเจอนะฮะก็จะเจอในเรื่องของสมบัติเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปทัวร์ด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆส่องไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับของมันเยอะนะฮะ ใครที่ชื่นชอบงานมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองมาดูได้ที่นี่นะครับใครที่อยู่แถวแถวอมตะซิตี้นะ ผมคิดว่าก็น่าจะใกล้สุดแล้วแหละนะครับ นี่เห็นเขาบอกว่ามันมีเกี่ยวกับในเรื่องของทองด้วยนะ ดูดีๆพวกพวงกุญแจนะฮะ ดูดีๆถ้าเราตาดีเราก็จะเจอทองนะ <laughs> นักล่าสมบัตินะข้างในนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะเป็นเสื้อผ้ากระสอบนะฮะ เยอะอยู่พอสมควรนะ นู่นนะ กองอยู่นะครับเห็นร้านเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะของแน่นอยู่นะครับ คือมันไม่มีที่วางนะเพื่อนๆครับมันเยอะจัดนะ ได้อะไรอีกแล้วเนี่ย นี่คืออะไร นี่คือรถ
ใช่รถเหรอ
เจออะไรถูกใจหรือยัง ฮะ ยังไม่เจอใช่ไหมแต่พ่อถูกใจอันนี้ พ่อถูกใจปืน
มันไม่มีเสียง
ญี่ปุ่นนะMT 36นะเฮ้ยที่บดหมู วินเทจมากเลย ยี่ห้อ โบนี่นะอันนี้มันน่าซื้อไปเก็บไว้นะครับ Made in Japan ด้วยคุณผู้ชม นะเป็นเครื่องบดหมูนะ ใครสนใจก็มาที่นี่กันแล้วกันนะครับ ร้านมือสองญี่ปุ่นนะฮะเราก็จะเจอของแบบนี้แหละนะครับสวย เอาไปแต่งร้านเฉยๆก็แจ่มนะ Made in Japan นะครับขออนุญาตเจ้าของร้านด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ นะหมุนให้ครบ360องศานะ หมุนไป นะอันนี้ก็เปิดได้นะ เจ้าของร้านด่ากูแน่เลย <laughs> นี่เป็นแบบนี้ สภาพยังใหม่กิ๊ก ซื้อตัวนี้ไปดีกว่ามั้งเอาไปแต่งร้าน ไปบดอะไรก็ได้นะถ้าเราทำร้านอาหารเนี่ยเราก็ผมคิดว่าก็โอเคอยู่นะฮะ ราคาที่890 บาทเดี๋ยวเจอจัดแน่นอน ตรงนี้ก็จะมีพวกกานะครับ ดูดีๆ เราก็จะเจอพวกกาจีนนะคุณผู้ชมครับ กาจีนเนี่ยราคาหลายพันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นตาชั่งญี่ปุ่นนะ เป็นตาชั่งแบบกรัมนะฮะ สภาพยังดีอยู่เลยนะ <laughs> ผมชอบของแบบนี้นะ นะฮะ นี่เป็นกิโล เป็นกิโลญี่ปุ่นนะครับ เอาไปใช้นี่แบบวินเทจเลยนะ ฮะ แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะ เกี่ยวกับที่เปิดขวดนะ เยอะแยะนะครับ ของดีๆอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ในโซนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องครัว อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะ The of King อะไรนี่20 บาท อ๋อ เป็นตะเกียบ เป็นตะเกียบแบบนี้เลย ในนี้ก็น่าจะเป็นตะเกียบนะ
ไม่รู้
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ หมดเลยเหรอ โอ้ตะเกียบ แจ๋วดีว่ะ นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือตะเกียบเหมือนกัน
เก็บทอง
เป็นตะเกียบญี่ปุ่นนะ ก็ติดราคาไว้ทุกชิ้นเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะมานะ ก็อยากให้มาดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเงินนะ เงินหรือเปล่า แต่สีมันเหมือนเงินนะนานา อันนี้ ช้อนทองเหลือง เราหาดีๆนะ เราก็จะเจอสมบัตินะครับ
อันนี้ไง
อันนี้เหรอ อันนี้ทองปะเนี่ย <laughs> อันนี้จะเป็น stainless steel นะ เป็น Japan นี่คืออะไร แบบนี้ก็มีนะ แล้วก็จะมีหม้อแบบนี้นะ นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆ นี่คืออะไรลูก
ช้อน
ช้อน นะฮะ ฝึกงานไว้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องครัวนะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ ค่อยๆส่องดีๆนะครับ นะฮะ ค่อยๆส่องดีๆ จานแบบเป็นชุดก็มีนะครับ อันนี้จะเป็น เฮ้ย กระติกยี่ห้อเดอะมอลล์ กระติกเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะครับ ยี่ห้อเดอะมอลล์ นี่ก็เหมือนกันนะ ดูดีๆเผื่อเจอยี่ห้อดี นี่ฮะ ก็เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ต้มกาแฟ ก็มีขายกันที่นี่นะ เดี๋ยวเราลองหารูปภาพที่เป็น รูปอาหารดูเนาะ เผื่อเอาไปแต่งร้านนะ <laughs> นี่ฮะ ไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆครับ มีไหมเนาะ เป็นรูปอาหาร เห็นร้านเล็กๆนี่ของแน่นนะ เล็กๆ แต่แอบแบบ แอบแน่นนะ นี่ฮะ เป็นแก้วน้ำ เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นนะฮะหลายๆทรงเลย โอ้วันนี้สวยดีว่ะ นี่ฮะ ลองมาดูครับที่นี่คือ ร้านท็อปโกดังมือสองญี่ปุ่นเขาไม้แก้วนะเพื่อนๆครับ นะฮะ เขาจะเป็นแก้วแบบนี้นะเปิดไฟ คือเขาเปิดไฟอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ สว่างแล้วก็หาของได้ง่ายนะฮะ ผมสนใจอยู่ตัวเดียวแหละเมื่อกี้ <laughs> ก็จะเป็นที่บดพริกนะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องจัดไปสักหน่อยนะ ฮะมันเป็นทองเหลืองนะ นี่ก็จะเป็นแจกันนะครับ ค่อยๆส่องไป นี่ ก็จะมีของแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ขวดน้ำหอม สไตล์วินเทจโบราณเท่าไหร่วะ <laughs> สมบัติ290 บาทเพื่อนๆนี่ ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ฉีด เอาไปใส่น้ำหอม นี่ฮะทองเหลือง เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ฝั่งข้างบนนี้ก็จะเป็น แจกันตกแต่งนะฮะ ข้างในก็จะมีเหมือนกันนะ ลองมาดูครับที่นี่ก็คือร้านท็อปมือสองอะไรนะร้านท็อปโกดังญี่ปุ่นมือสองนะฮะ อยู่แถวแถวเขาไม้แก้วนะใครที่อยู่อมตะซิตี้ แถวแถวบ่อวินแถวแถวศรีราชาก็มาได้นะครับผมสตาร์ทมาจากศรีราชานะครับ ผมสุ่มมานะที่นี่นะครับผมยังไม่เคยมานะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับ นี่ ส่องไปเรื่อยๆพวกเรา <laughs> อันนี้จะเป็น เหมือนที่ใส่ชานั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้ที่ใส่พริกป่นพริกไทยนะพวกนี้จะเป็นจานนะครับ แก้วนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะฮะ หาดีๆ นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้วยชามเซรามิกผมมองว่า ถ้วยชามเซรามิกที่ร้านนี้ก็สวยนะ นี่ฮะ วันนี้ก็ อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสนะฮะ นะฮะ นี่จะเป็น แจกันนะครับ นกยุงนะผมไม่กล้าแตะของพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันแตก นะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับอันนี้ก็เป็น ชามใส่น้ำซุปนะ เป็นเซรามิกเยอะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องโซนนี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับแบบเป็นภาพบรรยากาศเต็มๆนะฮะ ตรงนี้นะครับสองฝากฝั่งเลยนะใครที่ชื่นชอบงานเซรามิกนะครับควรที่จะมาที่นี่นะครับเพื่อนๆครับ นะฮะ ส่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแก้วสี เรืองแสงไหม <laughs> ผมเห็นในคลิปมันเรืองแสง เนี่ยฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น โอ้โหอันนี้สวยว่ะเฮ้ย เอาไปวางแต่งร้านก็โอเคอยู่นะ นะครับ สวยสวยอันนี้สวยสวย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เป็นนาฬิกานะฮะเพื่อนๆ เฮ้ย เป็นนาฬิกาอะไรไม่รู้ เป็นนาฬิกาอะไรไม่รู้ แต่สวยดีขอสำรวจนิดนึงว่ามันเป็นนาฬิกาอะไร ปึ๊บอ๋อมันเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่ฐานนะครับ ตัวนี้อะไร อ๋อตัวนี้ก็จะเป็น ที่ปรับตั้งเข็มนาฬิกานะเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับสวยดีสวยดี ชอบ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  <laughs> อันนี้ราคาอยู่ที่80 บาทนะ อะไรไม่รู้ เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะ เดี๋ยวถ่ายจบนะฮะอาจจะได้ของไปสักอย่างสองอย่างแหละเพื่อน
วันไหนเจ๊
เปิดยังไงวะ เปิดยังไงเนี่ย
ไป
อ๋อเห็นแล้ว ที่เปิดมันนะ เห็นที่เปิดแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
เป็นอะไรเอ่ย <laughs> เป็นอะไรขอพิสูจน์ทราบ เฮ้ยเหล็กไม่ดูดด้วย ที่เขี่ยบุหรี่80 บาท นะฮะ สุ่มออกไปนี่เป็นเงินแท้ทำยังไงเนี่ย นะเดี๋ยวเก็บไว้คืนก่อน
ตอนนี้
นะใครอยากจะมานะฮะก็ลองมาที่นี่ได้นะครับที่ ร้านท๊อปโกดังมือสองญี่ปุ่นนะฮะของที่นี่เยอะอยู่พอสมควร นะฮะ ไปเรื่อยนะ เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะเมื่อกี้นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนไปดูเรื่อยๆนี่จะเป็นกาชาญี่ปุ่น
ไม่ได้
จะจัดเป็นชุดแบบนี้เลย
อยากเล่น
ราคา180 บาท ลูกค้าเยอะอยู่นะฮะ
เพราะว่า
ของที่นี่ก็ชุ่มๆแหละนะครับ
เอามาไม่ได้เลย
ผมดูของพวกนี้เนี่ยผมไม่เคยเบื่อนะ <laughs> อันนี้จะเป็นหม้อแรงดันคุณผู้ชมนะครับเป็นหม้ออะไรประมาณนี้นะครับ
อันตราย นี่ งานเลย
นี่ฮะ
โดนกันระนาวเลย
จุ้ยเอานานาระวังนะลูก พ่อหรือนานา พ่อหรือนานาต้องระวังโซนฝั่งที่เราพามานะครับก็จะเป็นโซนที่ขายเกี่ยวกับ งานเซรามิกนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนี่ฮะ <laughs> นะฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับแน่นๆเลยนะฮะจุกๆเลย นะไม่รู้จะโฟกัสอะไรดี นะฮะ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆ นี่ครับ เราก็จะเจอหม้อแบบนี้นะ
เติมอยู่แล้ว
สีแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นสีอะไรนะ ครับ
สีทองครับพ่นสี
สีทองกับพ่นสีจาก ของก็จะเยอะแยะแบบนี้นะ ของแน่น ของเยอะ นาฬิกา390 บาท แล้วก็ น่าจะเป็นกล่องเครื่องมือช่างนะ เป็นกล่องเปล่า นะครับ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะ ส่องสำรวจไปนะครับ เย็นไหม เย็นนะ วันนี้มากับลูกสาวนะ
เจ๊ไม่สบายยาก
ลองพาลูกสาวมาเที่ยวบ้างนะ รองเท้าอันนี้สวยดีป่ะ แก้วอาซาฮีนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ80 บาท อ๋อเอาไว้กินเบียร์ไว้เฮ้ยเพื่อนครับ เอาไว้กินเบียร์นะครับ แก้วตรากิเลนนะ มียี่ห้อนี้ด้วยวะ แก้วตากิเลนนะครับอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะตากิเลน นี่ อันนี้ก็เป็นแก้วตรากิเลนเหมือนกัน นี่ นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ อยู่ในร้านท็อปโกดังมือสองญี่ปุ่นนะฮะแถวๆเขาไม้แก้วเป็นร้านเล็กๆนะฮะแต่ว่าของแน่นนะครับแล้วก็ของที่น่าสนใจก็เยอะนะครับมันก็แล้วแต่วันแล้วแต่เวลาแหละนะครับว่าพวกเราจะมาเจออะไรนะครับ ก็ลองดูนะ นี่คุณผู้ชม ลือร้านเขาแล้วนะฮะของดีๆอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่สั่น นี่อันนี้เป็นชุด พริกป่นพริกเกลือแล้วก็ใส่ชุดใส่ไม้จิ้มฟันนะฮะคุณผู้ชม ของดีๆอยู่ในนี้เนี่ยก็จะเป็นแก้วอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ข้างในนะครับเป็นกล้องถ่ายรูปก็มีนะ เป็นหนังสือนะฮะ เป็นที่เปิดขวดไวน์นะครับเป็นเข็มขัดนะอยู่ข้างในนี้นะครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็ พวกแก้วแบบนี้เหมือนกันนะฮะแก้วเยอะอยู่นะ ฮะร้านบ้านท๊อปสินค้าญี่ปุ่นเขาไม้แก้วอันนี้ก็สวย เอาไปแต่งร้านนี่ก็จะเป็น พวก figure นะฮะตุ๊กตาโมเดลสะสมนาฬิกาทราย20 บาท
เอา
เอาถือไว้ก่อนเลยลูก
จอง
จองนะ <laughs> นี่คืออะไร
รถไฟบ๊อบ
รถไฟบ๊อบ
พ่อหา
มือสองญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็จะสนุกแบบนี้แหละนะครับในการหาของข้างในนี้ก็จะมีแก้วเหมือนกันนะฮะเยอะนะครับ นี่คืออะไร นี่น่ารักดีอ่ะ
แล้วไว้
350 บาท
บางพระกับพัทยาไม่ไกลกันนี่หว่า
อะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรทำไมมันมีไฟอ่ะ
คือตัวอะไรล่ะ มันมีไฟเหรอ
ถ้าไม่
เหมือนนานาเลย คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ก็สวยดีนะครับ เอาไปแปะฝาผนัง
น่ากลัว
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เหมือนกับการทำประมงของเขาอ่ะ สวยอยู่ โอเคครับ ผมแอบเมียซื้อตัวนี้ไปนะครับขอราคาพิเศษ
หนูไม่ให้เจอ
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูไม่ลา
แม่ด่าใช่ไหม เฮ้ยกระเป๋าสวยๆก็มีว่ะ
สบาย นี่โดนแฟนเซเว่นนอนไม่ได้
สวยนะกระเป๋าหาเข็มขัดหน่อยสิ
เต็มจับ
เผื่อได้ใช้งาน
นี่มันหมุนเอง ในประเทศเรา
อันนี้นาฬิกาหาดีๆเผื่อเจอกรอบแว่นวินเทจนะเอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จบภารกิจเรานะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ ครั้งหนึ่งนะครับไปยังเจ้าของร้านด้วยนะครับที่อนุญาตให้เราถ่ายทำนะครับของที่นี่นะฮะราคาก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ ของเนี่ยก็จะแน่นเลยนะครับใครที่ชื่นชอบของในแนวที่ผมถ่ายไปให้ดูนะครับก็ลองมาที่นี่กันแล้วกันนะครับ